แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว NU นะครับ NU เป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับ ได้เกิดสร้างสัญญาณ swing higher high ใหม่นะครับ แล้วก็สร้างสัญญาณ swing higher low ไว้แล้วนะครับ ดังนั้นตัวสกุลเงินตัวของ NU นั้นเรายังเน้นเทรดฝั่งแนวโน้มของเทรนขาขึ้น เราจะให้ความสำคัญกับโซนแนว รับ swing low ด้านล่างนะครับ เราจะรอสัญญาณนะครับให้เกิดการเนี่ยลงมา retest ทดสอบที่โซนแนวรับครับ เมื่อราคาลงมาที่โซนแนวรับ เราจะรอสัญญาณนะครับ ตัวของ PA buy นะครับ เมื่อมีสัญญาณ PA buy เนี่ย เราจะ buy กลับขึ้นไปแล้วไปเก็บโซนกำไรที่ราคา 0.63363 ก่อนนะครับ ส่วนการวางคำสั่งซื้อขายล่วงหน้านะครับ เราจะวางคำสั่ง ตัวของ buy limit เนี่ยที่โซนแนวรับ swing low นะครับ ราคาแรกนะครับที่เราจะวางเนี่ยจะเป็น buy limit ที่ราคา 0.62997 ราคาที่ 2 นะครับ เราจะวางคำสั่งตัวของ buy limit ที่โซนราคา 0.62905 ส่วน stop loss นะครับ เราจะอยู่ที่โซนราคา 0.62796 TP นั้นจะอยู่ที่ราคา 0.63363 ตัวสกุลเงิน NU นะครับ เป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้น เราจะเน้นเทรดฝั่ง buy เป็นหลักนะครับ